ไทยกินกับต้มเป็นต้องขาด
กำลังจะตำป่าหอยแครงครับ
หมูมาเป็นโตเนาะ จูงหมูมาเป็นไล่หมูมาเป็นโตแล้วก็เอาซี่โครงมันมาฟันโป๊ะโป๊ะ
กุ้งสดก็มี
แบบว่า สดๆร้อนๆ
หอยตัวใหญ่ๆซื้อมาจากตลาดคลองเตยครับ
ซื้ออยู่หม้องอื่นได้บ่จ้า
กำลังไปแต่ละตัวเล่นไปหนังคือกำลังภายใน นั่นก็เลยจ้างให้เล่นนี่ก็จอมจนเด้
น้ำปลามีน้ำปลาบ่
อืม
หอมบ่คะ มาเร็วมาดมเร็วห้ามกินดมเฉยๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ย เฮ้ยปลายานัดอี
เอา มันติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะว่าไหน ว่ามันติดลิขสิทธิ์บ่เลย
หอยใหญ่จ้าหอยใหญ่จ้า
คือว่าเทบึมหล่น
อุ้ยมันก็มีน้ำตัว น้ำหอยมันหลายแหม โอ้ยหอยใหญ่เนาะแบบว่าโอ้ยใส่ทีเดียวก็เต็มกระปุกแล้วอุ้ยเด็กหอยรุ่นนี้ ที่เขาขายในคอนโดอะหอยแครงคอนโด แต่เดือนละ200,000ไหม หอยแครงคอนโดเขาใส่รุ่นนี้ล่ะ คัดจนหอยขาวไปหมดเลย
ล้างมือแล้วนี่เนาะ
จ้าล้างแล้วจ้า กูถ่าแซมอัน
เซลกันเนาะเสียบ่แท้
กูถ่าอัน บ่มีมองอันนั้นเข้มเลยเนาะ
แต่เข้าบ่เตาเลย แต่ไม่รู้อะไร
โหแก้วเมซอนแหม บักพร้าวฉีก บ่ใครอ้วนเอาซะเลยบ่
บ่ได้ใช้ความรู้กัน
เดี๋ยวสิพาบ้านมีคุณหมออยู่ คุณหมอพยาบาลคุณหมอก็อยู่จ้า
ว่าผู้สาวแง่แง่ไก่
สุดยอดเลยครับใส่ตัวผู้พร้อม
คุณหมอหลายอยู่แถวนี้พยาบาลนั่น
โอ้ยขนมจักกับคาเมลขนมจักว่าคาเมลบังไว้โอ้บ่กดแห่กันนับหนึ่งสองสามแม่แม่ไป ตาม
ยัง
เอาใส่เสียดำมันอำพรางก่อน
มีหมอหลายคนอยู่
นี่แม่นี่
คุณหมอแอนหมอดาหมอมนตรีหมอ
สิซื้อเสียจักสิมันจะสร้างไม่ให้จักโหลได้บ่
ใคร อันใด
นี่ล่ะ ต้องไปอำพรางหุ่นเนาะ ใส่สีขาวหรอก
ป๊าด รถกว่านี้บ่มีที่ใดในปัตตภีแล้วจ้า ทานแล้วคนเด้อหอยเต็ม
คนเข้ากันปะมันนี่คน
เขาแน่เขาจะอาซิม อาซิมหอยตัวมันจังรู้
พอดีแล้วคนให้มันเข้ากันนะ
โอ้ซิมหอยเบิ่ง
คนบ่เป็นตาเข้ากันโพด ต้องปีนต้องปีน
นี่บอก ขอเวลาก่อน ขอเวลาไปปิ้งหอยก่อนเดี๋ยวบ่
โอเคจานมา โอ้ ยั่วๆครับยั่วๆ
ก็จะได้ชิมรสชาติเบิ่งเลยอ้าย มันแซ่บไป
ยั่ว
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ